บอสโจลั่น สิปั้นหนูให้ดังเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง พ่อสิปั้นหนูนะคะให้เป็นดาวอีกคน พ่อสิปั้นหนูให้เป็นดาวอีกคน บอสโจพูดถึงใครแล้วก็ศิลปินท่านไหน มื้อนี้นะคะสิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ขออัปเดตข่าวคราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลนะคะ บอสโจเองเนี่ยเพิ่นก็ได้ซุ่มจัดสรรคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวที แสงสีเสียง มีการอัปเดตในเรื่องของเสื้อผ้าชุดนะคะ มีการตัดเย็บใหม่นะคะ ออกแบบชุดใหม่ รวมไปถึงท่าเต้น เพื่อพร้อมกับการแสดงในการเปิดฤดูกาลหน้านะคะ และเป็นที่ทราบกันดีนะคะ พี่น้องคะว่าบอสโจเนี่ยก็ได้มีการออดิชั่นนะคะ เฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่หรือศิลปินที่มีชื่อเสียงในวงการอยู่แล้ว ที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดนะคะ 8 ท่าน 8 คน อันนี้บอสโจได้พูดแล้วก็ได้ขออุบไว้นะคะ ยังไม่พูด ยังไม่ประกาศรายชื่อว่าเป็นใคร คนไหนที่มาเป็นส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในการเปิดฤดูกาลหน้านะคะ แต่ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มีสาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็รถแห่สาวน้อย ความฮอตความปังนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ปังระดับประเทศเนาะ ใครๆก็สนใจ ใครๆก็อยากจะชื่นชมคณะนี้ ตอนนี้บอสโจได้อัปเดตคิวของสาวน้อยแล้วว่า มีมากกว่า 200 กว่าคิว คิวแน่นคิวเต็มยาวไปถึงปีหน้า ตอนนี้นะคะพี่น้องปี 67 แต่คิวของสาวน้อยเนี่ย มียาวไปถึง 69 แล้ว สาวน้อยหนึ่งเนี่ยคิวแน่นแล้วก็คิวเต็มมากๆ แทบจะหาคิวได้ยากนะคะ แต่ซ้อนุชเนี่ย เพิ่นบอกว่าสาวน้อยหนึ่งเนี่ยคิวแน่น แต่สาวน้อยลำเพลินโชว์กับรถแห่เนี่ยค่ะ พอจะมีคิวให้ใครที่สนใจอยากจะได้สาวน้อยนะคะ ไปช่วยงานไปร่วมงานนะคะ บ่ว่าสิเป็นงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ใครที่มีแผนนะคะ สามารถโทรหาซ้อนุชได้เลย เพราะตอนนี้ยังพอมีคิวว่างให้บ้าง บอกว่ายังมีให้ว่าง เดี๋ยวมันจะเต็มก่อน สิบ่มีคิวให้แล้ว ตอนนี้ให้รีบโทรหาซ้อนุชได้เลย ถ้าหากมีแผนอยากจะได้สาวน้อยไปช่วยงานนะคะ เพิ่นบอกว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็รถแห่สาวน้อยเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน บ่ว่าสิเป็นศิลปิน แสงสีเสียง ซ้อนุชบอกว่าจัดเต็มให้แน่นอน และอีกอย่างคือราคาน่ารักน่าชังมาก ราคาเป็นกันเอง เพิ่นว่าราคาน่ารัก คุ้มค่าคุ้มราคา เพราะซ้อนุชเนี่ยบอกว่าไม่แพ้สาวน้อยหนึ่งแน่ๆนะคะ ใครที่อยากจะได้สาวน้อยไปช่วยงานตอนนี้ให้โทรหาบอสโจหรือซ้อนุชได้เลยค่ะ ความฮอตความปังของสาวน้อยนะคะ ปังทั้งคณะสาวน้อยน่ะ ยังปังไปรวมไปถึงศิลปินในค่ายด้วย ศิลปินในค่ายก็ฮอตก็ปังไม่แพ้กัน เพราะตอนนี้ค่ะล่าสุดเนี่ย ได้มีเพจดังเพจหนึ่ง ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 380,000 คน ได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ สาวไอสิอ่านให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง เพจดังเพจนี้นะคะ เพิ่นได้โพสต์ระบุข้อความไว้แบบนี้ บอสโจลั่น สิปั้นน้องโซเฟียให้ดังคือพี่อุ๋งอิ๋ง พ่อสิปั้นหนูให้เป็นดาวอีกคน บอสโจสิปั้นน้องโซเฟียให้ดังคือพี่อุ๋งอิ๋ง พ่อสิปั้นหนูให้เป็นดาวอีกคน รอวันเวลาจังหวะดีๆ มาถึง วันเวลาสิเป็นตัวจัดสรร ให้เบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเด้อลูก ในการเป็นศิลปิน วางตัวยังไง รัก FC รักองค์กรเยอะๆ ทำตัวน่ารักน่ารัก หนูมาแน่ โซเฟีย เพชรบ้านแพง ลำเพลิน อินดี้เรคคอร์ดนะคะ บอสโจนะคะ ลั่นว่าจะปั้นน้องโซเฟียให้ดังคือพี่อุ๋งอิ๋ง หลังจากเพจดังนะคะ เพิ่นได้โพสต์นะคะ โพสต์นี้ออกไป บอสโจเองเนี่ยก็ได้มาแชร์โพสต์นี้ แล้วก็มีแคปชั่นว่า ปังปังปัง เป็นสัญญาณว่าปีหน้าค่ะ สาวน้อยนะคะ สิปั้นน้องโซเฟียคนนี้ และฤดูกาลหน้าเนี่ยค่ะ น้องโซเฟียคนนี้ฮอตแล้วก็ปังยิ่งขึ้นกว่าเดิม เป็นที่ประจักษ์สายตากันอยู่แล้วนะคะพี่น้อง น้องโซเฟียเป็นเด็กที่มีความสามารถนะคะ เป็นเด็กที่มีของ น้องมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวง น้องมีความสามารถในการร้อง การรำนะคะ ท่าทางต่างๆ น้องมีรูปลักษณ์ที่สวย หน้าตาที่สวย แน่นอนได้ว่าน้องเนี่ยสามารถไปไกลได้มากกว่านี้ น้องเนี่ยค่ะมี FC แฟนคลับนะคะ ค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะน้องเองเนี่ยก็มีแบบอย่าง มีไอดอลนะคะ มีแรงบันดาลใจนะคะ เป็นพี่อุ๋งอิ๋ง พอพี่อุ๋งอิ๋งเองเนี่ยเพิ่นก็มี FC พ่อๆ แม่ๆ นะคะ เข้ามาชื่นชม เอ็นดูน้อง ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยกันอย่างล้นหลาม บ่ว่าสิไปเวทีไหนนะคะ ไปทำการแสดงที่ไหนเนี่ย FC แฟนคลับเพิ่นเนี่ยบ่เคยน้อยเลยค่ะพี่น้อง ล้นเวที พวงมาลัยเงินเนี่ยก็บ่เคยขาด เต็มไม้เต็มมือกลับตลอดเลยค่ะ น้องโซเฟียเองเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจ เพราะพี่อุ๋งอิ๋งเองเนี่ยในเรื่องของการวางตัว acting ท่าทาง การร้อง การรำ พี่อุ๋งอิ๋งมีการพัฒนา น้องโซเฟียก็มีการพัฒนามาโดยตลอดค่ะ ไม่นานมานี้นะคะพี่น้องสองคนนี้นะคะ พี่น้องสองคนเนาะ พี่อุ๋งอิ๋งกับน้องโซเฟียเนี่ย เพิ่นได้ไปออกรายการซูเปอร์เทน แล้วเทปนั้นค่ะพี่น้องคะ ผู้ติดตามหรือผู้เข้ามาชมน้องเนี่ยมากกว่า 5 ล้านวิวแล้ว คนติดตามแล้วก็คนมาชมน้องเนี่ยถึง 5 ล้านวิว บ่แม่นหน่อยค่ะพี่น้อง แสดงว่าคนชื่นชอบ เอ็นดูน้อง แล้วก็ให้ความรักกับน้องเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มากเลยทีเดียวค่ะพี่น้อง น้องสองคนนี้นะคะ เฮาจะเห็นบนเวทีนะคะ เมื่อไหร่ที่น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องโซเฟียเนี่ยเพิ่นมายืนอยู่เวทีเนาะ ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกชื่นชอบแล้วก็ชื่นชม เพราะว่าสองคนเนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องนะ เป็นพี่น้องที่พลัดพรากนะคะพี่น้อง เป็นอะไรที่ลงตัวกันมากๆเลย ทางด้านการแสดงนะคะ ทั้งเสียงร้อง แอคติ้ง ท่าทางต่างๆ สองคนเนี่ยทำออกมาได้ดี แล้วน้องโซเฟียเองเนี่ยนะคะ บอสโจได้ลั่นไว้แบบนี้ รับรองได้เลยว่าน้องเนี่ยสิปังแล้วก็สิดังเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งได้อย่างแน่นอน เพราะบอสโจเองค่ะพี่น้อง บอสโจเพิ่นเป็นคนที่มีความคิด มีแนวคิด มีความสามารถในการปั้นแล้วก็ผลักดันนะคะ ศิลปินให้มีชื่อเสียง อย่างตัวอย่างที่เราเห็นนะคะ อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย บอสโจเนี่ยก็สามารถผลักดันแล้วก็ปั้นน้องอุ๋งอิ๋งให้ดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ พูดง่ายๆเลยว่าดังมาก มี FC มีแฟนคลับรักมากนะคะ น้องโซเฟียเจริญรอยตามพี่อุ๋งอิ๋งได้อย่างแน่นอนค่ะ เราก็คอยชมคอยเชียร์นะคะสองคนนี้ว่าบนเวทีเนี่ยเขาจะมีอะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์เรา ไม่ว่าจะเป็นการแสดง การร้อง การรำ อย่างน้องโซเฟียนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีรูปลักษณ์หน้าตาค่อนข้างสะสวย รูปร่างดี น้องอาจจะต่อยอดไม่ใช่แค่นางเอกสาว เอ้ย นางเอกหมอลำสาวนะคะ น้องอาจจะต่อยอดไปถึงนางแบบสาว หรือนะคะนักแสดงสาวก็ได้ เพราะอย่างที่บอกค่ะ น้องมีรูปร่างหน้าตาที่ดี และความสามารถน้องก็ไม่ได้มีแค่การร้องการรำ น้องยังมีความสามารถอื่นอีกมากมาย อันนี้นะคะเป็นโจทย์ของบอสโจ หรือบอสโจเนี่ยเพิ่นคิดเอาไว้และคิดอยู่ในใจอยู่แล้ว ว่าจะผลักดันน้องโซเฟียไปในแบบไหน ไปในทิศทางไหนนะคะ รอชมกันนะคะว่าน้องโซเฟียและบอสโจเนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรานะคะ แล้วโอกาสหน้านะคะ จะมีข่าวคราวของศิลปินท่านไหน หมอลำวงไหนนะคะ ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตข่าวสารที่นี่ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกับเรานะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็นว่าน้องโซเฟียเนี่ยจะต่อยอดไปในทิศทางไหน อย่างที่เราพูดกันไว้ไหมนะคะ หรือสิ่งที่เราคิดไว้ไหมเนี่ย สามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอฝากเรื่องราวดีๆของน้องโซเฟียไว้เพียงเท่านี้ สาวไอก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ